สวัสดีครับ ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี เป็นยี่ห้อของ Samsung ครับ หารูเสียบไมค์ไม่มี แล้วรุ่นนี้ไม่มีไม่มีรูเสียบไมค์ให้ อันนี้มีช่อง ช่องใส่ซิมใส่ Memory Card หรือ เอส ดี Card นี่นี่รูชาร์จนี่ปุ่มปิดเปิด ปุ่มเร่งเสียง ข้างนี้ไม่มีอะไร ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะครับ ดูแล้วต้องซื้อใหม่ ไมโครโฟนนะครับ ต้องซื้อรุ่นใหม่มา สั่ง Lazada ไปแล้ว สามร้อยกว่าบาท มาถึงแล้ว มานี่นี่นี่เปียกปอนเลอะเทอะมาเลยทำชื่อมาตัวนิดเดียว ใช่ของนายสมเด็จหรือเปล่า เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ใช่ละสุรเดช สมเด็จสุรเดช ไมค์รุ่นนี้ไม่ต้องมีแอป ไม่ต้อง ไม่ต้องติดตั้งอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวลองดูครับว่ามันมันจะใช้ได้ยังไง มีตัวแปลงเสียบสายชาร์จมาอันหนึ่ง อันนี้ตัวสำหรับเสียบที่โทรศัพท์ อันนี้เป็นไมค์หนีบคอปกเสื้อ กล่องมีสาย สายแปลง สายชาร์จนะครับ มาให้หนึ่งอัน โอเค เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี ลองใช้งานดูนะครับ โอเคอ๋อเสียบแล้วปุ๊บไฟขึ้นมาแวบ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 แล้วตัวไมโครโฟน หาสวิตช์นี่มีสวิตช์อันน้อยๆอยู่อันหนึ่งมองไม่ค่อยเห็น กดโอ้นี่นะครับ สองอัน เวลาเชื่อมต่อกันปุ๊บ ไฟกระพริบจะหยุด ถ้ากดซ้ำไม่มีอะไรเกิดขึ้น กดค้างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวลองลองบันทึก ลองบันทึกดูนะครับใน เอาใน KineMaster นี่แหละ บันทึกเสียงตัวนี้ ทดสอบทดสอบ ทดสอบอเสียงสัญญาณมันขึ้นนะครับ ลองลองดูนะครับ เวลาเปิดเสียงมาจะดังยังไง เริ่ม ทดสอบครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่สัญญาณเข้านะครับ แต่ไม่มีเสียง เพราะอะไร เพราะเราต้องถอดตัวนี้ออก ทดสอบครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ทดสอบไมโครโฟนไร้สายใหม่ ใช้กับ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ทดสอบระยะไกลครับ ประมาณ สี่ เมตร สามเมตรครึ่ง สี่เมตรครึ่งครับ ถ้าลงไปอีก นี่ประมาณ ห้า เมตร ห้า เมตร ชัดเจนไหมครับ ทดสอบไมโครโฟนไร้สายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เดี๋ยวลองไปเปิดดูครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เสียงดีด้วยครับ อ่า จบ ซื้อของมาได้กำไร ได้กำไรละ โอเคนะครับ